สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคการจำกรดอะมิโนไม่จำเป็นนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะก็จะมีโพลีนใช่ไหมคะกรดแอสปาติก ซีรีน ไทโรซีน ซีสเทอีน กลูตามีน กรดกลูตามิก อะลานีน แอสพาราจีน แล้วก็ไกลซีนนะคะ ส่วนเทคนิคการจำที่เราจะมาสอนในวันนี้นะคะ ให้จำเป็นเรื่องราวนะคะจำให้จำไปว่าโพลีนนะคะ โพลีนเนี่ยให้จำเป็นแบบชื่อคนอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้ชื่อโพลีนเนี่ยค่ะ ก็ย่อมาจากโพลีนก็ตรงตัวเลยทำสปานะคะสปาก็มาจากคำว่ากรดแอสปาติกเนี่ยค่ะ ก็คือตรงนี้เห็นไหมคะออ่าง นะคะหลังจากออ่างเนี่ยค่ะมันจะเขียนว่าสปาอย่างนี้ใช่ไหมคะมันอ่านว่ากรดแอสปาติกค่ะแล้วก็จำไปว่าสปาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโพลีนทำสปาพร้อมดูซีรีส์ไทยนะคะ ซีรีส์ก็คือมาจากคำว่าซีรีนนั่นเองนะคะ ส่วนไทยก็ไทโรซีนเนี่ยค่ะ จนเป็นซีดค่ะ ซีดก็ มาจากคำว่าซีสเทอีนเนี่ยค่ะจนเป็นซีดที่ตาสองข้าง ตาสองข้างมาจากไหน ตาสองข้างก็มาจากกลูตามีนกับกรดกลูตามิก เห็นไหมคะว่ามันจะมีทั้งสองตา อันนี้จะเป็นกลูตามีนนะคะ อันนี้ตาแรกก็คือเป็นกลูตามีน ส่วนตาที่สองก็มาจากคำว่ากรดกลูตามิกนะสองข้างนะคะ เลยลา ลาก็มาจากคำว่าอะลานีนเนี่ยค่ะ ไปกินยาพาราจีน พาราจีนก็มาจากคำว่าแอสพาราจีน ที่มาไกลนะคะ ไกลก็มาจากคำว่าไกลซีนเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการจำนะคะอ้าวอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้จำไปว่าโพลีนทำสปาพร้อมดูซีรีส์ไทย จนเป็นซีดที่ตาสองข้างเลยลาไปกินยาพาราจีนที่มาไกลนะคะ โอ้โห ดีจังเลยนะคะ คนชื่อโพลีนเนี่ยทำสปาไปด้วยดูซีรีส์ไทยไปด้วยนะคะ ดูมากเกินเลยเป็นซีดที่ตาทั้งสองข้างเลยนะคะ ต้องลากลับไปกินยาพาราจีนเพื่ออ่ะแก้อาการตา ซีดที่ตาก่อนนะคะ ซึ่งเป็นยาเนี่ยที่มาไกลเลยมาถึงประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคการจำนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย